ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 973 แต่ละความผิดล้วนควรถูกประหาร สตรีไม่โมโหจนร่างสั่นเทาทั้งๆที่โมโหเต็มออกทว่ากลับกล่าวสิ่งใดไม่ออกแม้แต่คำเดียว สาวใช้ที่กอดเจ้านายของตัวเองไว้ในอ้อมแขนทนไม่ไหวจึงตวาดออกไปอย่างโมโหสาบานต่อเทวดาฟ้าดิน ท่านกล่าววาจาให้ร้ายคุณหนูของข้าเช่นนี้ไม่กลัวถูกฟ้าผ่าบ้างหรืออย่างไร คุณหนูของข้าแต่งงานเข้าตระกูลไปมาหลายปี นางดูแลปรนนิบัติพ่อแม่สามีอย่างดีมาโดยตลอดไม่เคยคิดอกตัญญูแม้แต่น้อยพวกท่านบอกว่าเห็นคุณหนูของข้าเป็นเหมือนบุตรสาวแท้ๆพวกท่านปฏิบัติต่อบุตรสาวของพวกท่านเช่นนี้อย่างนั้นหรือ ถุย นางคนโง่หน้าไม่อายหากข้ามีลูกสาวอย่างเจ้าข้าคงบีบคอเจ้าตายไปนานแล้วคงไม่ปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่เช่นนี้หรอกภรรยาของผู้อาวุโสในตระกูลบรรพบุรุษไปตะโกนด่าอย่างไม่กลัวเสียหน้าอีกต่อไป เมื่อเห็นชาวบ้านเริ่มมามุงดูกันมากขึ้นหญิงชรารู้ดีว่าไม่อาจจับลูกสะใภ้ของตัวเองถ่วงน้ำได้อีกแล้วไปชิงเหยียนกำลังผลักดันระบอบการปกครองใหม่หากพวกเขายืนกรานที่จะจับคนถ่วงน้ำไปชิงเหยียนที่ไม่เคยเห็นญาติอย่างพวกเขาอยู่ในสายตาต้องนำพวกเขาไปเชือดไก่ให้ลิงดูแน่นอน เอาเถิด ชายชรามองหน้าหลูผิงนิ่งจากนั้นกล่าวขึ้นขอให้เรื่องนี้จบลงเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ท่านพี่หญิงชราเบิกตาโพลงอย่างไม่อยากเชื่อว่าสามีของตัวเองจะปล่อยเรื่องทุกอย่างไปเช่นนี้นางจะแต่งงานใหม่นะเจ้ากะ ผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปกำไม้เท้าแน่นมองไปทางสตรีไม้ที่ตัวสั่นเทาพลางกล่าวขึ้นหากเจ้าไม่อยากเป็นสะใภ้ของตระกูลไปแล้วจริงๆข้าจะตามใจเจ้าข้าจะเขียนหนังสือหย่าให้เจ้าแทนลูกชายข้า แม้ผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปจำเป็นต้องยอมแพ้ทว่าเขากล่าวขึ้นอย่างช้าๆอย่างโมโหบัดนี้ตระกูลไปของข้าคือเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์หากเจ้าเลือกที่จะจากไปในวันนี้หวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง ข้าขอกล่าวไว้ตรงนี้เลยว่าตระกูลมารดาของเจ้าไม่กล้าล่วงเกินตระกูลไป เมื่อเจ้าหย่าร้างไปแล้วเจ้าคงไม่กล้ากลับไปตระกูลฝ่ายมารดาของเจ้าอีกวันหน้าไม่ว่าเจ้าจะแต่งงานออกเรือนไปกับผู้ใดตระกูลไปจะไม่มีวันลืมความอัปยศในวันนี้ไม่มีทางปล่อยให้เจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่หากถ้อยคำเหล่านี้รู้ไปถึงหูญาติผู้พี่ของเจ้าเขาจะยังกล้าขอเจ้าแต่งงานอีกหรือไม่นะ สิ้นเสียงของผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไป เสียงร้องของม้าดังขึ้นจากทางด้านหลัง เมื่อผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปหันไปมองและเห็นว่าผู้ที่ขี่ม้าเข้ามาคือไปชิงเหยียนเขาจึงหวาดกลัวขึ้นมาในทันทีเขารีบกระชากร่างของภรรยาให้คุกเข่าลงบนพื้นเหงื่อซึมทั่วใบหน้าทันที ไปชิงเหยียนเดินทางไปเยือนสำนักศึกษากัวจือเจียนไม่ใช่หรือชาวบ้านมากมายล้วนไปดูเรื่องน่าสนุกที่สำนักศึกษากัวจือเจียนเหตุใดไปชิงเหยียนจึงมาอยู่ที่นี่ได้ คารวะฝ่าบาทพะยะค่ะผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปรีบก้มศีรษะคำนับไปชิงเหยียนอย่างนอบน้อม ชาวบ้านที่มามุงดูเรื่องสนุกคิดไม่ถึงเช่นเดียวกันว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจวจะเสด็จมาที่นี่ด้วยตัวเองเช่นนอนนี้ทุกคนต่างก้มศีรษะคำนับแนบพื้น เมื่อหลูผิงเห็นไปชิงเหยียนจึงรีบพาบรรดาองครักษ์ตระกูลไปเข้าไปคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นเพื่อทำความเคารพคุณหนูใหญ่ ลำบากลุงผิงแล้วลุกขึ้นเถิดไปชิงเหยียนกล่าวพลางมองเลยไปทางสตรีไม้ที่อยู่ด้านหลังองครักษ์ไปที่กำลังร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนของสาวว่าใช้ราวกับจะขาดใจ ประคองเจ้านายของเจ้าลุกขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่เปียกบนรถมาก่อน สตรีไม่ได้สติจึงรีบพาสาวใช้ของตัวเองก้มศีรษะคำนับไปชิงเหยียนขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท ไปชีเหอรีบมาอย่างรวดเร็วทว่าก็ยังช้ากว่าไปชิงเหยียนก้าวหนึ่งอยู่ดีเมื่อเขาไปถึงเขาเห็นสาวใช้ของสตรีไม่ผู้นั้นกำลังประคองเจ้านายของตัวเองขึ้นไปเปลี่ยนชุดบนรถม้าที่ไปชิงเหยียนสั่งงอให้หามาพอดี เขารีบทำความเคารพไปชิงเหยียน ประมุขไปทราบเรื่องนี้หรือไม่ไปชิงเหยียนหันไปมองไปชีเหอที่กำลังก้มศีรษะคำนับแนบพื้น ทูลฝ่าบาท ไปชีเหอเพิ่งทราบเรื่องนี้พะยะค่ะไปชีเหอรู้ว่าตัวเองบกพร่องในหน้าที่อีกแล้ว เขารีบก้มศีรษะขอขมาไปชิงเหยียนกระหม่อมคือประมุขของตระกูลทว่าควบคุมดูแลคนในตระกูลได้ไม่ดีฝ่าบาทโปรดลงโทษกระหม่อมด้วยเถิดพะยะค่ะ ประมุขไปลุกขึ้นก่อนเถิดไปชิงเหยียนยืนเอามือไขว้หลังพลางกำแส้มาแน่นไปชิงเหยียนมองไปทางผู้อาวุโสของตระกูลบรรพบุรุษไปที่คุกเข่าอยู่บนพื้นด้วยแววตาเย็นชาทั้งๆที่รู้ว่าข้ากำลังผลักดันระบอบการปกครองใหม่ เจ้าในฐานะคนของตระกูลบรรพบุรุษไปไม่เพียงไม่ปกป้องการปกครองระบอบใหม่ กลับคิดจับตัวสตรีไม่ที่คิดแต่งงานใหม่ถ่วงน้ำผู้อาวุโสคิดต่อต้านกฎหมายใหม่ของต้าโจวอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนกล่าวขึ้นช้าๆทว่าทุกคำล้วนหนักแน่นราวกับทองร้อยตำลึงที่กดทับจนผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปไม่กล้าเงยหน้าขึ้นเขารีบก้มศีรษะคำนับแนบพื้นกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเทาทูลฝ่าบาทแม้แคว้นจะมีกฎหมายทว่าตระกูลก็มีกฎของตระกูลเช่นเดียวกัน กระหม่อมทำตามกฎของตระกูลทุกอย่างพะยะค่ะ กฎของตระกูลไปชิงเหยียนรีตาแคบกฎของตระกูลไปสั่งห้ามไม่ให้สตรีไม่แต่งงานใหม่อย่างนั้นหรือ ไปชีเหอรีบก้าวไปด้านหน้าทูลฝ่าบาทไม่มีกฎเช่นนี้พะยะค่ะ กฎของตระกูลบรรพบุรุษไปมีว่าหากสตรีม่ายของตระกูลบรรพบุรุษลักลอบคบชู้กับชายนอกตระกูลจะถูกจับถ่วงน้ำพะยะค่ะ หากสตรีไม่ลอบคบชู้กับคนในตระกูลหรือบ่าวรับใช้ในตระกูลจะถูกจับถ่วงน้ำทั้งคู่พะยะค่ะ ฝ่าบาทผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปก้มศีรษะคำนับอีกครั้งกระหม่อมไม่ได้จับสตรีไม่ผู้นี้ถ่วงน้ำเพราะนางอยากแต่งงานใหม่พะยะค่ะทว่าเป็นเพราะนางลอบคบชู้กับญาติผู้พี่ของนางทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงานใหม่จนทำลายชื่อเสียงของตระกูลไปพะยะค่ะ ตามกฎแล้วนางควรถูกจับถ่วงน้ำพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนเดินเข้าไปใกล้เล้าหมูที่ยังมีน้ำหยดอยู่พลางเอ่ยถามขึ้นจับชายชู้ได้หรือไม่ชายชู้คือผู้ใด ผู้อาวุโสไม่คิดว่าเรื่องราวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตถึงเพียงนี้เขาได้ยินไปชิงเหยียนเอ่ยถามจึงตอบไปอย่างส่ง ฝ่าบาท นางต้องการแต่งงานใหม่กับญาติผู้พี่ที่สูญเสียภรรยาของนางยังไม่ถือเป็นหลักฐานอีกหรือเพคะญาติผู้พี่ของนางสูญเสียภรรยาบุตรชายของหม่อมฉันก็ดันมาจากไปเช่นนี้อีกไม่แน่นางอาจจะร่วมมือกับญาติผู้พี่ของนางทำร้ายบุตรชายของหม่อมฉันและภรรยาของญาติผู้พี่นางจนเสียชีวิตก็ได้เพคะ ภรรยาของผู้อาวุโสตะโกนเสียงสะอื้นฝ่าบาทต้องทวงความยุติธรรมให้พวกเรานะเพคะ ไปชิงเหยียนจ้องไปยังเล้าหมูนิ่งสีหน้าเย็นชายิ่งกว่าเดิมหลักฐานเล่า ผู้อาวุโสหันกลับไปหาไปชิงเหยียนโดยไม่กล้าเงยหน้าขึ้นร่างทั้งร่างสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวยังไม่มีหลักฐานพะยะค่ะ ยังไม่มีหลักฐานก็คิดลงโทษคนตามใจชอบโดยไม่เห็นค่าของคนเช่นนี้หรือไปชิงเหยียนหันกลับไปมองผู้อาวุโสของตระกูลนิ้วลูบคลำไปที่แส้ม้าสีดำเบาๆการลงโทษตามกฎของตระกูลคือหน้าที่ของประมุขทว่า เจ้ากลับแอบลงโทษสตรีม่ายโดยที่ประมุขไม่รับรู้ ทำผิดกฎหมายใหม่ไม่เห็นค่าของชีวิตคนคิดสังหารชีวิตผู้อื่นแต่ละความผิดล้วนควรถูกประหารไปชิงเหยียนเม้มปากแน่นกว่าสายตามองไปทางภรรยาของผู้อาวุโสที่ยังคงร้องไห้ไม่หยุดผู้ใดก็ได้จับตัวพวกเขาส่งไปยังจวนว่าการจิงเจ้าอินลงโทษตามกฎหมายหลูผิงรีบนำคนเดินไปด้านหน้าเพื่อจับตัวคนชราทั้งสองใจของผู้อาวุโสของตระกูลบรรพบุรุษไปกระตุกวูบเขากล่าวขึ้นเสียงสะอื้นฝ่าบาท หลังจากที่บุตรชายของกระหม่อมแต่งงานเขาเดินทางจากบ้านไปไกลเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวให้ภรรยาและบุตรที่จะเกิดในภายภาคหน้าทว่า สุดท้ายแล้วบุตรชายของกระหม่อมกลับเสียชีวิตด้วยน้ำมือของโจรป่ากระหม่อมไม่มีแม้แต่หลานสักคน บุตรชายของกระหม่อมรักลูกสะใภ้ของกระหม่อมจริงๆกระหม่อมจะปล่อยให้นางแต่งงานไปอยู่กับชายอื่นได้อย่างไรพะยะค่ะ ภรรยาของผู้อาวุโสตะโกนขึ้นมาอย่างเจ็บปวดเช่นเดียวกันนี่มันกฎหมายอันใดกันเหตุใดต้องบีบบังคับให้สตรีไม่แต่งงานใหม่ด้วย นางคือผู้หญิงของลูกชายข้าแท้ๆนั่นนะสิเหตุใดกฎหมายใหม่ต้องบังคับให้สตรีไม่แต่งงานใหม่ด้วย นั่นนะสิหากข้าตายก่อนเมียของข้า แล้วเมียของข้าหอบลูกไปแต่งงานใหม่ข้าคงนอนตายตาไม่หลับแน่ๆช่อง Tam Jai To Day ตอนที่974แต่งงานออกเรือนอย่างยิ่งใหญ่ ชาวบ้านที่มามุงดูต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ไปชิงเหยียนมองดูบรรดาชาวบ้านที่กำลังคุยสนุกพลางใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อบนใบหน้า วันนี้บัณฑิตสำนักศึกษากัวจวนเจียนเอียนถามไปชิงเหยียนเช่นเดียวกันว่าเหตุใดจึงต้องสนับสนุนให้สตรีไม่แต่งงานใหม่ ไปชิงเหยียนอธิบายกับบัณฑิตเหล่านั้นอย่างละเอียดว่าที่แต่ละแคว้นทำสงครามกันไปมาไม่หยุดหย่อนตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาเป็นเพราะต้องการแย่งชิงดินแดนและจำนวนประชากรเมื่อมีประชากรมากจึงจะเกิดผลผลิตที่มากเมื่อมีผลผลิตมากแคว้นจึงจะมั่งคั่งและแข็งแกร่ง แค่ไปชิงเหยียนเอ่ยเพียงเท่านี้บัณฑิตเหล่านั้นก็เข้าใจได้ทันทีว่าไปชิงเหยียนสนับสนุนให้สตรีไม่แต่งงานใหม่เพราะต้องการเพิ่มจำนวนประชากรในแคว้นเพื่อทำให้แคว้นมั่งคั่งและแข็งแกร่งสุดท้ายแล้วหญิงสาวก็ทำเพื่อปูทางสำหรับการรวบรวมใต้หล้าให้เป็นหนึ่งอยู่ดี บัณฑิตเหล่านั้นฟังเข้าใจทว่าชาวบ้านเหล่านี้อาจไม่เข้าใจ ไม่มีผู้ใดบังคับให้ข้าแต่งงานใหม่ ข้าอยากแต่งงานใหม่เอง ข้าไม่อยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตสตรีม่ายที่เมื่อครู่ถูกจับถ่วงน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งงานชุดใหม่เรียบร้อยแล้ว ผมของนางยังคงเปียกชื้นอยู่ทว่า เมื่อนางได้ยินแม่สามีของตัวเองตะโกนด่าว่ากฎหมายใหม่บีบบังคับให้สตรีไม่แต่งงานใหม่ นางจึงตัดสินใจออกมาจากรถม้าอย่างทนไม่ไหว สตรีไม่ยืนอยู่หน้ารถม้าด้วยสภาพสะบักสะบอมเมื่อเห็นชาวบ้านมากมายยืนอยู่ริมแม่น้ำจึงเริ่มหวาดกลัวขึ้นมาเล็กน้อย นางกลัวไปชิงเหยียนจะคิดว่ากฎหมายใหม่ยากจะได้ผลจึงตัดสินใจแก้ไขไม่อนุญาตให้สตรีไม่แต่งงานใหม่อีกต่อไปเช่นนั้นสตรีอีกมากมายที่เหมือนกับนางจะถูกกักขังอยู่แต่ในกรงแม้แต่นางก็จะหนีออกไปไม่ได้ ดังนั้นนางยินดีที่จะออกมากล่าวด้วยตัวเอง สตรีไม่รีบวิ่งลงมาจากรถม้าจากนั้นคุกเข่าลงตรงหน้าไปชิงเหยียนน้ำตาอาบใบหน้าฝ่าบาทไม่มีผู้ใดทราบว่าสตรีไม่อย่างพวกเรามีชีวิตที่ยากลำบากเพียงใดสามีเสียชีวิตบุตรเสียชีวิตหม่อมฉันไม่อยากใช้ชีวิตเช่นนี้เพคะหม่อมฉันอยากมีลูกอยากกลายเป็นแม่คนหม่อมฉันไม่อยากทนทุกข์อยู่ในตระกูลบรรพบุรุษไปตลอดชีวิตเพคะ ดังนั้นตอนที่กฎหมายใหม่ออกมา หม่อมฉันจึงอยากขอบพระทัยฝ่าบาทมากเพคะ สตรีอย่างพวกเราไม่ใช่วัตถุที่บุรุษตั้งไว้ดูเล่นในจวน พวกเราคือคนเช่นเดียวกัน พวกเรามีความรู้สึกพวกเราจะใช้ชีวิตอยู่กับป้ายวิญญาณไปตลอดชีวิตได้อย่างไรเพคะ หากมีลูกก็ว่าไปอย่างน้อยการมีชีวิตอยู่เพื่อดูแลลูกก็ยังไม่ทรมานเท่าใดนักทว่าชีวิตของหม่อมฉันในตอนนี้เหมือนตายทั้งเป็นเลยเพคะสตรีไม่ร้องไห้อย่างหนักหม่อมฉันถูกขังอยู่แต่ในจวนห้ามออกจากเรือนห้ามพบแม้แต่บ่าวใช้ชายในจวนหม่อมฉันถูกกล่าวหาว่าสตรีไม่มีแต่จะสร้างเรื่องจึงถูกขังอยู่แต่ในเรือนเล็กทุกวันเพคะ เหตุใดสตรีไม่ที่มีบุตรแล้วอย่างพวกข้าจะแต่งงานใหม่ไม่ได้กันเมื่อสตรีไม่คนหนึ่งที่แบกจอบเดินมามุงดูเหตุการณ์ได้ยินสตรีไม่ซึ่งถูกจับถ่วงน้ำกล่าวเช่นนี้จึงวางตะกร้าที่เกี่ยวอยู่ที่แขนและจอบที่แบกอยู่บนหลังลงบนพื้นจากนั้นกล่าวเสียงไม่สบอารมณ์ข้าสูญเสียสามีไปแล้วข้าต้องออกมาทำงานและเลี้ยงดูลูกไปพร้อมกัน เจ้าเป็นสตรีม่ายของโจรร่ำรวยมีสาวใช้คอยปรนนิบัติยังกล้ากล่าวอีกว่ามีชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นสตรีไม่ยากจนอย่างพวกข้าไม่กล้าแม้แต่จะคิดฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ หากตายไปลูกของพวกข้าจะไม่มีคนดูแลไม่แน่อาจถูกจับไปกินทั้งเป็นอีกต่างหากพวกที่จนปัญญาแล้วจริงๆต่างฆ่าตัวตายพร้อมลูกของตัวเองทั้งนั้น เมื่อสตรีม่ายที่ต้องออกมาทำงานหนักเอ่ยถึงเรื่องน่าเศร้าจึงใช้แขนเสื้อเช็ดน้ำตาเล็กน้อยจากนั้นกล่าวเสียงสะอื้นข้ายังถือว่าดีข้ามีลูกชายสองคนตระกูลบรรพบุรุษจึงยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือบ้างญาติผู้พี่ของข้าแต่งงานไปอยู่อำเภอใกล้เคียง สามีของนางและสามีของข้าล้วนเสียชีวิตในสนามรบทว่านางมีเพียงลูกสาวคนเดียวทรัพย์สมบัติและที่นาของนางจึงถูกตระกูลบรรพบุรุษยึดไปหมด นางมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงพาลูกสาวของนางกระโดดน้ำตายไปแล้ว ไปชิงเหยียนมองดูบรรดาชาวบ้านที่สงบนิ่งลงเพราะคำกล่าวของสตรีไม่ผู้นั้นจากนั้นจึงกล่าวขึ้นช้าๆหลายปีที่ผ่านมาเกิดสงครามขึ้นมากมายทหารและชาวบ้านล้วนเสียชีวิตและบาดเจ็บเพราะสงครามมากมาย มีสตรีที่อยู่ในวัยแต่งงานมากที่ต้องกอดป้ายวิญญาณของสามีไปตลอดชีวิตทั้งๆที่ยังไม่ได้พบหน้าสามีของตัวเองเลยด้วยซ้ำเพียงเพราะธรรมเนียมเก่าแก่ที่ยึดติดกันมานาน ไปชิงเหยียนกล่าวจี้แทงใจดำคนหลายๆคน บรรดาสตรีต่างพยักหน้าอย่างเห็นด้วย มีสตรีอีกหลายคนที่ร่างกายอ่อนแอเกินไปจนไม่อาจทำนาเพาะปลูกได้หลังจากที่สามีจากไป สุดท้ายแล้วก็ต้องจบชีวิตลงเพราะหักโหมเกินไปทิ้งไว้เพียงเด็กๆที่น่าสงสารไปชิงเหยียนกวาดสายตามองไปทางเหล่าบุรุษที่เริ่มหน้าชาขึ้นข้าสนับสนุนให้สตรีม่ายแต่งงานใหม่ครอบครัวจะได้มีกำลังหลักในการทำงานมีคนช่วยสตรีม่ายเลี้ยงดูบุตรเช่นนี้สตรีม่ายจะได้ไม่พาบุตรของตัวเองฆ่าตัวตายอีก เด็กที่สูญเสียบิดาไปตั้งแต่เล็กจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างมั่นคงและปลอดภัย เมื่อกล่าวถึงตรงนี้บุรุษบางคนเริ่มพยักหน้าเห็นด้วย ถึงแม้ตัวเองมีเพียงลูกสาวทว่านั่นคือสายเลือดของพวกเขาเช่นเดียวกันหากพวกเขาตายไปพวกเขาย่อมอยากเห็นลูกของตัวเองเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างปลอดภัย ที่สำคัญหากสตรีไม่แต่งงานใหม่และมีบุตรเพิ่มจำนวนประชากรในแคว้นของเราจะมีมากขึ้น เมื่อคนมากคนกำลังผลิตก็จะมากขึ้น เมื่อที่ดินที่ว่างเปล่ามีน้อยลง ชาวบ้านจึงจะมีผลผลิตเก็บเกี่ยวที่มากขึ้น เมื่อชาวบ้านมั่งคั่งแคว้นจะแข็งแกร่งขึ้น นี่คือสาเหตุที่กฎหมายใหม่สนับสนุนให้สตรีไม่แต่งงานใหม่ ไปชิงเหยียนกล่าวอย่างไม่รีบร้อน กฎหมายใหม่ให้ความสำคัญกับชาวบ้านมีเพียงชาวบ้านมั่งคั่งแคว้นจึงจะแข็งแกร่ง ไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงมองไปทางผู้อาวุโสตระกูลบรรพบุรุษไปที่จับสตรีไม่ถ่วงน้ำขัดขวางกฎหมายใหม่อย่างเปิดเผยคิดฆ่าผู้อื่นโดยไม่สนใจคุณค่าความเป็นคนส่งตัวไปให้จวนว่าการจิงเจ้าอินสืบสวนและจัดการกับเรื่องนี้ตามกฎหมายไปชิงเหยียนมองไปทางไปชีเหอระหว่างกฎหมายบ้านเมืองและกฎของตระกูลกฎหมายบ้านเมืองต้องมาก่อน กฎของตระกูลควรมีหลักฐานมาจากกฎหมายบ้านเมืองสิ่งใดควรแก้ก็รีบแก้เสีย พะยะค่ะไปชีเหอน้อมรับบัญชาพะยะค่ะไปชีเหอรีบโค้งกายคำนับ ไปชิงเหยียนก้าวเข้าไปพยุงตัวของสตรีม่ายที่ถูกจับถ่วงน้ำให้ลุกขึ้น จากนั้นหันไปสั่งหลูผิง ลุงผิงพาสตรีผู้นี้ไปพักที่จวนไปก่อนตระกูลไปจะเป็นคนจัดการเรื่องงานแต่งของนางเอง ขอรับหลูผิงกำหมัดรับคำ ไปชิงเหยียนมองสตรีไม่ตรงหน้าพลางตบไปที่หลังมือของนางเบาๆไม่ต้องห่วงการแต่งงานใหม่หลังสูญเสียสามีไม่เรื่องผิด ตระกูลไปจะชดใช้ในสิ่งที่เจ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมในวันนี้ให้เอง ข้าจะให้เจ้าแต่งงานออกเรือนไปอย่างยิ่งใหญ่ ขอบพระทัยฝ่าบาทมากเพคะขอบพระทัยเพคะสตรีไม่รีบคุกเข่าก้มศีรษะคำนับ สาวใช้ที่อยู่ทางด้านหลังสตรีไม่รีบคุกเข่าคำนับขอบคุณไปชิงเหยียนเช่นเดียวกันขอบพระทัยฝ่าบาทที่ช่วยคุณหนูของบ่าวขอบพระทัยฝ่าบาทมากเพคะ พระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินถ้อยคำที่ไปชิงเหยียนกล่าวกับเหล่าบัณฑิตในสำนักศึกษากัวจือเจียนแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว องครักษ์ตระกูลไปพาตัวผู้อาวุโสของตระกูลบรรพบุรุษไปและภรรยาของเขาไปส่งที่จวนว่าการจิงเจ้าอินอย่างโจ่งแจ้งจนเป็นที่สะดุดตาของชาวบ้านองครักษ์พาตัวคนชราทั้งสองไปส่งที่จวนว่าการจิงเจ้าอินประกาศกร้าวว่าไปชิงเหยียนสั่งให้จิวเจ้าอินสืบสวนและจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดผู้ที่คิดขัดขวางกฎหมายใหม่หรือทำผิดกฎหมายใหม่ดูไว้เป็นตัวอย่าง ชาวบ้านรับรู้ความเด็ดเดี่ยวในการประกาศใช้กฎหมายใหม่ของจักรพรรดินีแห่งต้าโจวในตอนที่องครักษ์ตระกูลไปพาคนไปส่งยังจวนว่าการจิงเจ้าอินพวกเขารู้ทันทีว่าจะขัดขืนกฎหมายใหม่ไม่ได้เด็ดขาด เมื่อสตรีไม่ที่ครองตัวเป็นไม่มานานของตระกูลบรรพบุรุษไปเสนอตัวว่าต้องการแต่งงานใหม่ อีกทั้งไปชิงเหยียนให้สัญญากับนางว่าจะให้นางแต่งงานออกเรือนไปอย่างยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ